ผมพูดกับอาเขาบอกว่าโอ้ยวันนี้อาจารย์เราได้กินกุ้งนะ
<laughs>
บอกอาที่ต้องกินเพราะอะไรกุ้งมันจะเสีย
ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณนี่
นะฮะ
ไม่ใช่แล้ว ที่ที่ได้กินนะเพราะว่าตั้งใจ
นะฮะ
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่กลัวกุ้งจะเสียนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ข้ามวันเดี๋ยวมันจะเสียก็กินกินซะหรือเปล่า
ไม่ค่ะที่จริงเรากะจะถ่ายรายการไงคะแต่คราวนี้พอดีวันนั้นพอดีไปถึงมืดอะค่ะซื้อของเสร็จแล้วมืด
ครับ ครับไม่มีเวลา
แล้วเลยไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้ถ่ายอะค่ะคุณพูดอย่างนี้
ระวังระวังหล่นนะระวังหล่น
คุณพูดอย่างนี้ทำให้ท่านผู้ชมเขาว่า อุ้ยธนพรนี่ใส่จะ
ใจดี
ใจดีมากอะ
นะเห็นไหมผมเชื่อชนะผมเชื่อผมก็ต้องชมว่าคุณใจดีอยู่แล้ว
<laughs> เอ
คุณเป็นคน้ที่
ย
ใจถึง
คุณพูดอย่างนี้เขาก็ไม่คิดว่าใจถึงแล้ว
ตกลงจะเราจะมาเช็ดเตาโชว์หรือว่าทำอาหารฮะ
<laughs> ทำอาหารค่ะ
อ๋อครับ
คุณอันนี้ลง
<laughs> แล้วเดี๋ยวจะก็อ๋อเดี๋ยวผัดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมน่าทานนะ
บางคนเขาไม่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 หั่นอย่างนี้เขาหั่นเป็นสวยๆก็ได้ค่ะ
หั่นให้สวยก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เราก็หั่นได้อะค่ะ แต่ลืม
แต่นี้หมึกใหญ่นะตัวใหญ่นะ
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ
คราวนี้เริ่มด้วยอะไรคุณธนพร
ก็
เอาปลาหมึกลวกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ต่อไป
ก็ใส่น้ำมัน
น้ำมันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใส่น้ำมันน้ำมันพืชครับแล้วตามด้วยหอมหรือเปล่าฮะ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ แต่ที่จริงนะคะ
หอม ครับเอาจริงๆฮะแล้วแล้วนี่ไม่จริงเหรอฮะ
เอาจริงๆเลยอะค่ะ จริงๆเลยนะคะ
เออ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ
ครับเร็วนะ
เร็วค่ะ เดี๋ยวเตรียมนี่ก่อนดีกว่า เตรียมไข่ ใส่ไข่สองฟองนะคะ ถ้าชอบน้ำมากก็ใส่ไข่ให้เยอะหน่อย ถ้าชอบน้ำน้อยก็ใส่ไข่น้อย
ถ้าน้ำมาก
นะคะ น้ำมาก
น้ำมากไข่
ถ้าใส่ใส่ไข่ให้เยอะนิดนึง
ว่าไงนะฮะ
น้ำมากก็ใส่ไข่ให้เยอะนิดนึงค่ะ
อืมนั่นมันชัดถ้อยชัดคำ
<laughs>
เหมือนลังเล
ไม่ลังเลอะค่ะ ก็บอกคุณนะคะ
ฮะ เหมือนลังเลจะใส่ใบครึ่ง
ไม่ <laughs> คุณ
ลังเลจะใส่ฟองครึ่งดีไหมอีกครึ่งอีกครึ่งฟองเก็บไว้อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าฮะแล้วก็เบิกสองฟอง ผมตีไหม
ได้ค่ะ ใครตีก็ได้เหมือนกันค่ะ
และเดี๋ยวคุณคุณธรรมบอกผมหน่อยที่พอเอาไข่มาแล้วเนี่ยต่อไปเป็นอะไรฮะ
ต่อไปนะคะก็เดี๋ยวเราผัด
ครับ ครับ
พอผัดเสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ
คุณต้องผัดผัดผักใช่ไหมฮะ
ผัด ผัดนี่ค่ะ ใส่นี่แล้วก็ปรุงเครื่องเลย <laughs> เสร็จยัง
พออย่างฮะ
พอแล้วค่ะ <laughs>
โอ้โหตายแล้วฮะ ตัวมันสั่นนะโอ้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 ยคุณมันไม่หยุดจับหน่อยดิเอ้ยโอ้ตายพึ่งกันไม่ได้เลย
คนว่า ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอานมใส่นะคะ
อือหือ
พอตีไข่เสร็จแล้วใส่นม เราก็ดูว่าใส่ประมาณแค่ แค่แบบว่า
ครึ่งถ้วยที่คุณตักมาใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ อย่างนี้ แต่ที่จริงอะใส่หมดก็ดี คือน้ำจะเยอะ
ถ้าดีก็ทำเลยนะฮะ
นะคะ
ครับ
มันก็จะเป็นน้ำน้ำก็เยอะ
ครับ ครับ
นะคะ
อืมก็ตามที่ผมสอนไว้นั่นแหละ
ค่ะ
ทำไปเถอะ
ค่ะ เนาะ อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะคุณ
ไข่ ตีไข่กับ
กับ
นมสด
นมสด
ครับ
นะคะ แค่นี้ให้เข้ากันแล้ว เสร็จแล้ว
นี่เป็นการเตรียมไข่ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลงผัดแล้วนะคะ
ครับเราไม่ได้ทำน้ำเยอะหรือน้ำน้อยฮะ
น้ำเยอะ
น้ำน้ำเยอะนะแล้วที่เมื่อปีที่แล้วทำไมไม่ทำละ
ค่ะ
ปีที่แล้วทำไมไม่ทำละ
<laughs> ทำไมนะคะ
น้ำท่วมกรุงเทพอ่ะ
<laughs> มันคนละอย่างกันคุณ
อ้าวเห็นบอกชอบน้ำเยอะ
อันนี้เราเจียวกระเทียมได้ แต่ไม่ต้องใส่กระเทียมเจียวก็ได้นะคะ แต่คราวนี้ของเรามีอยู่แล้ว
ก็ได้ใช่ไหมฮะ
เราก็เลยจะใส่กระเทียมนี่นะคะ
เพราะจัดเตรียมไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ใส่กระเทียมเจียวก็หอมนะคุณ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่
เอาถาดใส่หรือเอาปลาหมึกใส่
ใส่ใส่ปลาหมึกค่ะ
คุณคุณ
ค่ะ
คุณคุณใส่ช้าๆก็ได้ผมผมไหวแล้วนะฮะ
<laughs> นี่ค่ะ
เออให้น้องเขาได้จับหน่อยว่าเออนั่นนั่นนั่น
ค่ะ อันนี้ใส่นี่เนาะ
ฮะ และจานนี้ทำยังไงต่อไปครับ
จานนี้เดี๋ยวเราก็เช็ดค่ะ เช็ดแล้วเดี๋ยวเราจะใช้จานนี้ค่ะ
ครับ ผมขอจานไปล้างก่อนนะ
ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่พวกเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ นะคะอันนี้ปลาหมึกกันนะปลาหมึกถ้าทำปลาหมึกอย่าใส่ปลาหมึกอย่าใส่ไอซีอิ๊วเยอะนะคะเพราะปลาหมึกมันจะออกเค็มอยู่แล้วนะคะเราใส่ให้น้อยไว้ก่อน ใส่แค่ช้อนครึ่งก่อนนะคะแล้วเราก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ
มาแล้วมาแล้วให้วางตรงไหนดีครับ
น้ำตาลใส่สักช้อนหนึ่ง ช้อนกว่าค่ะ
วางตรงนี้นะ
ค่ะ
ดีไหมครับ
ดีค่ะ
อ่าเอาไข่มานี่
นะ อันนี้เราก็ ก็ได้ผัดรวม
คุณรู้ไหมว่า
ค่ะ
ปลาหมึก ทอดกระเทียมพริกไทยเนี่ยมันหอมยังไง
ก็อร่อย ใช่ เดี๋ยวไว้จะทำปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยให้คุณลองทานดู
หยุดแค่นี้ได้ไหมแล้วกินแค่
อ่ะจบเลยจบรายการเลยดีไหมคะ
ปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยเออ หอมมากท่านผู้ชมมาหอม และปลาหมึกคุณธนพรซื้อมานี่รู้สึกปลาหมึกจะปลาหมึกจะสดสดดีนะ
สดค่ะ
และชิ้นใหญ่ซะด้วยซี
ค่ะ เดี๋ยวถ้าชิ้นเล็กคุณก็จะบอกว่าคุณนภรน่ะขี้เหนียวอีก
<laughs> ไม่ว่าหรอกครับ
เพราะมันจริงใช่ไหมคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งหลักฐานฟ้องอะคุณ
<laughs> อันนี้ก็
ตอนนี้ก็อยู่ที่ ปรุงรสแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราต้องลองชิมดูหน่อยให้คุณลองชิมดูซิว่าเป็นไงบ้างนะคะ
ก็ ก็คุณยังไม่ได้ใส่ ซีอิ๊วขาวเลยใช่ไหมฮะ
คุณลองชิมดูก่อน
ถ้าทางจะไม่เข้าท่ามาให้ผมชิมก่อนเนี่ยปกติคุณเคยชิมก่อนด้วยนะฮะ
อ่ะคุณลอง อ่ะคุณลองชิมก่อน ไม่ร้อนแล้วค่ะไม่ร้อนไม่ร้อน
เอาหวานหวานนะ
ใช่ค่ะ
อืม มันหวานจากอะไรครับ
เมื่อกี้ใส่น้ำตาลลงไป
อ๋อคุณใส่น้ำตาลแล้วเหรอฮะ
ใส่น้ำตาลแล้วใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยหนึ่งแล้วแต่ที่เราไม่ใส่ซีอิ๊วมากเพราะว่า
อืมอืม ยังยังไม่เข้ม
ปลาหมึกอะตัวปลาหมึกอะเขาจะออกเค็มใช่อย่างนี้ต้องให้คุณลองชิมเนื้อปลาหมึกเพราะว่าบางคนอะใส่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 ไปโดยว่าไม่ได้ชิมเนื้อปลาหมึกเลย
เดี๋ยวจะเค็มอืม อ๋อปลาหมึกนี่เขาจะเค็มใช่ไหมฮะ
นะคะ ปลาหมึกเขาจะแบบว่าไปอะไรไปคนๆกับเอาเขาเรียกอะไรนะคุณ เอ๊ะจะเอาเอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กดีนะคุณ
เอาไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่ฮะ
เนาะ
ชิ้นที่ทานแล้วพอพอพอสวยๆใหญ่เกินไปโอ้โหคุณแม่ตีแน่อะไรเงี้ย
ค่ะ คุณอันนี้เล็กสุดแล้วค่ะ ลองชิมดูว่า
พอพออ้าปากกว้างคุณแม่จะดุ
ค่ะคุณลองชิมดูว่า ความเค็มอ่ะปลาหมึกมันเค็มไหมใช่ค่ะ
มาแล้วหรือยังใช่ไหมฮะ ตรงไหนดีเนาะ
เป็นไงคะ
มีรสเค็มแล้ว
ใช่ไหมถ้าคุณไปชิมน้ำอย่างเดียวคุณจะบอกว่าไม่เค็มแต่ปลาหมึกเนี่ยเขาจะมีรสเค็มอยู่ในตัว
อืม อืม
ถ้าเราใส่ไอ้นี่ซีอิ๊วไปเยอะเกินไปนะคุณคุณจะทานไม่ค่อยได้
จะเค็มปี๋เลยอะ
ใช่ค่ะ เวลาคุณทำอะไรคุณต้องคิดถึงตัวนี้ขึ้นมาด้วย
อืม
นะคะปลาหมึกเนี่ยต้องคิดถึงความเค็มไว้ก่อน
แสดงว่าปลาหมึกเนี่ย เป็นญาติญาติกับคุณธนพร
<laughs> คุณอะไรอะไรก็ไม่เคยห่างคุณธนพรเลยเนาะ แล้วความหวานนะคะคุณ เป็นยังไงคะ
ผมว่าดีแล้วนะ
คุณว่า เนาะ
แต่หวานมากคงไม่ได้อะ
ไม่ได้ค่ะเสร็จแล้วเราคนนี้เราก็จะใส่ผงกะหรี่นะคะ
จะเลี่ยน ตอนนี้ใส่ผงกะหรี่อยู่นะครับ
ค่ะ ผงกะหรี่เราก็จะใส่เราซื้อมาห่อหนึ่งเราก็ใส่ไปเลยนะคะให้หมดไปเลยเขาจะได้หอม
เพราะห่อเขาไม่โตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาห่อแค่นี้แหละค่ะ
เราต้องดูว่าพอเหมาะกับ สิ่งที่เราทำหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะเขาจะมีเป็นห่อมาให้เลยค่ะคุณ
ไม่ถ้าผัดน้อยๆก็ต้องไม่ต้องใส่เต็มนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เราก็จะใส่
ต่อไปนี้ใส่ไข่ได้ไหมฮะ
เราก็จะใส่ไข่
โอ้ โอ้ เข้ารูปเข้ารอยแล้วฮะ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่เข้ารูปเข้ารอยแล้วครับ
ค่ะ ง่าย ไม่ยาก
โอ้ย ใช่ ยากฮะ
ไม่ยาก
ที่ทำให้ช้อนเด้งได้เนี่ย
<laughs> อะไรเขาเรียกอะไรนะ อะไรส่วนตัว
<laughs> บุคลิกส่วนตัว
<laughs> มุก
ครับ
ค่ะอันนี้นะคะ
ไม่มี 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 ไม่มีความไม่มีหล่น ไม่ใช่ธนพร
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอขอนิดนิด อุ้ย
มาแล้ว
ค่ะอันนี้เราก็ ให้
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่มาแล้วครับ มาลำไรแล้ว สวยจริงนะ
ค่ะอันนี้นะคะใช่ค่ะ
อืมไข่กับนมสด
เราก็ ไข่กับนมสดแค่นี้ค่ะ
ที่จริงจะทานอาหารเราพวกนี้สักที มันสิ้นเปลืองเยอะนะคุณธนพรเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยคราวนี้ให้ให้คุณ
สู้ไข่เจียวเจียวหนึ่งไม่ได้
ให้
เสร็จเลย
ให้คุณลองชิมดูแค่นี้
ชักเริ่มอร่อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ ผมจะชิมแล้วนะ
คุณชิมได้เลยค่ะ
จะชิมแล้วนะ
ค่ะ
ผมจะชิมละ จะชิมไปดูรสชาติเป็นยังไง คือ คือไม่ ไม่ร้อนใช่ไหมฮะไม่ร้อนใช่ไหมฮะ
ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนค่ะ
นะนะ นี่นะ
อืม
มี มีมัน
ค่ะ
นะ
มีหวาน
มีมัน มันและมีหวาน
มีเค็มนิดนึง
แล้วก็มีเค็มตามมา
ใช่ค่ะ
ห่างๆหูนิดหนึ่ง แล้วตอนถึงโค้งบ่ายเนี่ย มันจะตีขึ้นไหม จ็อกกี้ลงแส้หน่อยเนี่ย มันจะแซงไหม กำลังพอดีเลย ตอนนี้เสร็จแล้วนะคุณธนพรฮะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ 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 จะให้หล่นนะ เสียดาย เสียดาย ท่านผู้ชมทางบ้านตักข้าวได้แล้วฮะ
<laughs>
อุ้ยไม่ใช่ดิ ท่านท่านไม่ได้ทานกันหรอก โอ้โหข้าวสวยๆร้อนๆนะคุณเนาะ
ใช่ค่ะ
เนย
นี่ไฟแรงไปหน่อยนะคะคุณถ้าไฟไม่แรงนะเขาจะมีน้ำเยอะกว่านี้ แล้วไข่เนี่ยเรา
เอา ครับ
เราใส่ไข่เนี่ยขนาดนี้แต่ต้องใส่นมสดให้เยอะกว่านี้นิดนึงอะค่ะ
ครับ จะได้มีน้ำเยอะ
ใช่ค่ะ
ท่านต้องการน้ำเยอะก็เพิ่ม
นมสดกับไข่
นมสดเข้าไปนะครับ
ใช่ค่ะ
กับไข่
แล้วอย่าให้ไฟแรงนี่เราเราใส่ไฟไฟแรงไปนิดนึงอะค่ะ
ครับ ปลาหมึกขนาดเมื่อกี้เนี่ยท่านเท่ากับที่ที่ที่คุณธนพรซื้อมาเนี่ยสองท่าน
สองตัว
ปลาหมึกสองท่าน
ค่ะ
แค่นี้นะครับแล้วก็เราใส่นมสด
ค่ะ
หนึ่งถ้วย
แค่หนึ่งถ้วยนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ไข่ไก่
ค่ะ
สองฟอง
ซีซีอิ๊วอย่าใส่เยอะนะคะ
จะเค็ม
จะเค็มยังไงก็เค็มอะค่ะขอเคียงนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวจะสวยมีดโรย
ครับ แต่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะตอนนี้หั่นพริก หั่นพริก
มีดเล็กนี่
ฮะมัน อันนี้แล้วอย่างเดียวเหลืออย่างเดียวว่าแต่งใช้พริกแต่งอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราก็เอาแค่สวยงาม
ครับเอาแต่งให้เรียบร้อย ผมจะไม่มีเวลากันไม่มีเวลาทานนะเนี่ย
มีสิคะคุณก็เตรียมสิคะคุณเตรียมจานเตรียมช้อนได้เลยคุณ
มีไหมฮะ
คุณในนั่นได้เลยค่ะคุณตักได้เลยนะคะ
เหรอฮะ
ค่ะแล้วคุณลองชิมดูว่าเป็น
อ๋อผมตักได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมจะตักทาน
ค่ะ
เอาตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้เหมือนกันหมดเลย ในกระทะเดียวกันหมดเลยค่ะ
ตักอย่างเงี้ย ตักอย่างเงี้ย แหมคุณกำลังวางไว้สวยๆคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ เอาละพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
ตรงอีกตรงนี้ค่ะ
พอแล้วเดี๋ยวทานไม่หมด
หมดค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ค่ะ
เอาเอาละครับ
ถ้าถามไม่หมดก็ถือว่าธนพรทำไม่อร่อยค่ะ
นั่นแน่ อย่างนั้นไป ผมก็ต้องฝืนเนี่ยไม่ต้องกับผมมีแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวทานเพลินนะคุณ ชิ้นใหญ่
ทาน
ใหญ่ไปไหมฮะ
ไม่ใหญ่ไป กัดเลยค่ะกัดได้ไหมคะ
อือหือ อย่างนี้ที่เรียกว่าจมเที่ยว
ทำไมคะ